เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง ของวัดธาตุน้อย เราจะมาทานอาหารเย็นกันที่นี่ค่ะ ร้านนี้ชื่อ ครัวผู้ใหญ่ เนี่ยโล่งๆกันอย่างนี้แหละ นี่ค่ะทำกันอย่างนี้เลย
ทั่วแหละ
เนี่ยค่ะ ลุงเตยพามาทานที่นี่ ครัวผู้ใหญ่เหรอคะ
ครัวผู้ใหญ่บ้านเพราะ ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
นะครับตระกูลนี้พ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ อืม เป็นตระกูลผู้ใหญ่บ้าน
อดีตผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็พ่อเขาซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บริจาคที่ให้กับวัดธาตุน้อยสร้างวัดธาตุน้อยครับ
โอ้
ให้กับพ่อท่านคล้าย
โอ้โห โอ้
เป็นพ่ออดีตผู้ใหญ่พ่อเนี่ย
ค่ะ
เป็นศิษย์ก้นกุฏิของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ครับ
โอเคเลย นี่แหละเราจะมาอุดหนุนกัน ไปดูครัวเนี่ย โล่งโปร่งสบาย ทำกันอย่างนี้เลย ลูกค้ามายืนดูด้วย <laughs> นี่ใบเหลียง ใช่ไหมคะ เนาะใบเหลียง โอ้ย นี่ทอดกันอย่างนี้เลย สดๆกันไปเลย นี่ปลาทอดขมิ้นป่ะคะเนี่ย
จ้า
โอ้โห อันนี้แกงอะไรคะ
อันนี้ต้มส้มปลาทู
ต้มส้มปลาทู ขนาดอิ่มอิ่ม อิ่มอิ่มขนมจีนมานะเนี่ย เริ่มเห็นแล้วก็น้ำลายละ น้ำลายสอละ นี่แม่ครัวเราสุดยอด บรรยากาศอย่างนี้แหละค่ะ ง่ายๆ สบายๆ โล่งๆ โปร่งๆ นี่คือครัวผู้ใหญ่ค่ะ มื้อเย็นที่ครัว ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ยอม
เจ้าของร้านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านใจบุญมาก บริจาคที่ให้สร้างวัดพระธาตุน้อยเนี่ยค่ะ
ของเจ้ามีแล้วนะน้ำของเจ้านะคุณเอามาจากไหนน้ำอ่ะอันนี้ของเจ้า
นี่คือแกงส้มค่ะ อาหารนี่เรียกว่าเป็นอาห
ของเจ้านี่แหละ
ารคนนครเนาะ
เราสาม
ใช่ค่ะ
อาหารพื้นถิ่นเลยนะ
เราจะหยิบกลับบ้านด้วย
พื้นถิ่น
แกงส้มเขาจะอย่างเงี้ย โอ้โห
อืม
น่ากินมากๆ
น่ากินมากๆและเห็นไหมทุกครั้งก็จะมีน้ำพริกกะปิ
เอาน้ำแข็งใช่ไหม
สักหน่อยนึงนะสองก้อนก็พอจ้ะ
นี่คือปลาทู
ต้มขมิ้น
ปลาทูต้มขมิ้น นี่ปลาทูทอดกระทะ
ปลาทูต้มส้ม
ปลาทู
อ๋อต้มส้มเหรอ
ต้มส้มอ๋อ
ต้มส้ม
ไม่ใช่ขมิ้นอ๋อ
ต้มส้มปลาทูโอเคอ่ะ
อ่ะต้องปลาทอดขมิ้น
แล้วก็ปลาทู
นู่นนู่น
ทอดกระทะ
แล้วจะมีปลาทอดขมิ้นอีกต่างหากกำลัง มา
อันนี้ผักและที่สำคัญเนี่ย ตอนะ ตอค่ะ ตอ สตอ
สตอนอนคนเดียว อันนี้ไม่รู้น้ำพริกอะไรนะเขาเรียกอันนี้เขาเรียกน้ำพริกอะไรนะ
พริกกะปิ เคยนั่นแหละ
น้ำพริกลูกมะอึกหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่มั้งไม่เห็นไม่เห็น
เหมือนนะ มีมะอึก
น้ำพริกอะไรเขาเรียกน้ำพริกลูกมะอึกไหม
ใช่ ลูกอึก
อ๋อน้ำพริกลูกอึก
ว่าเออจริงๆด้วย
น้ำพริกลูกอึก
ชิมเลยชิมเลย
อ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย ชิมหน่อยค่ะ
เอาเลย
ได้นี่ต้องปลาทอดขมิ้นเลยนะคะ ความอร่อยก็คือขมิ้น แล้วก็ มันจะมีเกลือนิดๆนะ
มี
วัดดีเพื่อน
จะหอม หอมขึ้นมาแล้ว
หน้าตาดีมากๆ
ต้องการข้าวเลยทีนี้
อยากจะบอกว่าขนมจีนเมื่อตอนกลางวันเนี่ย ยังไม่ย่อยย่อยไม่หมด แต่กระเพาะบอกว่าพร้อมค่ะ
อืม
อ่ะชิมหน่อยค่ะพี่ตุ๊ ชิมต่อ
เหรอ กินไปแล้วเม็ดหนึ่ง
อ้าวกินเปล่าๆเหรอคะ
อืม อ่ะกินเนี่ยไง
เอาเลย
เอานี่นะเอานี่แตงกวา
ทานกันอย่างนี้เลย ประตู
ก็ทุกโอเค
โอเค
น้ำพริก
สุดยอด
อร่อยได้กินมะขาม
สุดยอด
หอม อร่อยอร่อยอร่อย
มันมีมะขามดิบนะ
อืม
แล้วก็มีเฟื่อนๆของ
ของมะอึก
มะอึก ใต้เขาเรียกอึก เขาจะสั้นๆหน่อยลูกอึกนะคะ
ลูกอึก
อร่อยค่ะ อร่อยมาก นี่แค่ชิมนะคะ เป็นไงคะ ป้าเต่า
โอ้โหป้าเต่าว่า มันมีขมิ้นด้วยนะ มีหอมมันหวานหอมนะ
ก็มันต้มขมิ้นเนี่ย นี่ปลาทูต้มขมิ้นนะ
เออ แต่เขาเรียกต้มโคล้งต้มโคล้งแต่ว่ามันมีขมิ้นด้วยมัน
อ๋อต้ม ไม่ใช่ไม่ใช่ต้มโคล้ง
ต้มส้มค่ะ
ต้มส้มอ๋อ
ต้มส้ม
เขาเรียกต้มส้ม
ต้มส้ม
ส้มอันนี้มันเป็นส้มแขกใช่ไหม
ส้มมะนาวมะนาว
มัน
ส้มมะนาว
เอามะนาวเหรอฮะ
ภาษาใต้ส้มก็คือ
แต่มันมีขมิ้น
มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยอะค่ะมันจะใช้เป็นแทนความ
อือหือ
เหมือนอีสาน อีสานก็ส้ม
อร่อย
แต่มันกลมกล่อมตรงนี้หอมไอเนี้ยหอมแขกหรือเปล่าเนี่ยใส่ขมิ้นขมิ้นเนี่ยชูรส
ใส่ขมิ้น
ส่วนเราจะชิมไอ้นี่
อีก
แกงส้ม
อือหือ อร่อยอร่อย
อันนี้สำหรับ คนไม่เผ็ด
โอ้โห มันเด็ดขาดอ่ะ
มันเด็ดขาด
มันเด็ดขาดเลย
วันนี้อร่อยค่ะอร่อยมากน้ำพริกกับผักต้มกะทินะคะมีสตอต้มด้วย แล้วก็มีแกงส้มอื้อหือ
ลุงเตยสั่งพิเศษวันนี้
ใช่
บอกลดเผ็ดหน่อยใช่ไหมคะ
ลดให้ความเผ็ดให้ลดลง
ลดลง
เพื่อชาว
เราไม่อยากกินข้าวเลยอยากกินแต่ผักกันเนี่ยอร่อยมาก
ภาคกลางจะได้ กินได้อร่อยอร่อย
ค่ะ
อืม
ต้มนี่อร่อยมาก
นะครับ
อืม
ผักเหลียงต้มกะทิ อันนี้ผักกูด
อืม
ผักกูด
ผักกูดกับผักเหลียง
ผัก
ผักเห
ปนกัน
กูดกับผักเหลือง
ลียงปนกัน
ได้กินทุกผักเลยเนี่ย
ทานกับน้ำพริก โอ้โห นี่สาวคนนี้มาจากออสเตรเลียเนี่ย <laughs> ทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะ
<laughs>
อร่อย
เขาขาประจำที่นี่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะ เป็นไงคะชอบอะไรที่สุดคะ
แล้วนาย เล็ก ชอบอะไรที่สุด
ชอบ
ชอบทุกอย่าง
ชอบทุกอย่างชอบ
ทุกอย่าง
ชอบทุกอย่าง
น้ำพริกปลาน้ำพริกผักลวก
น้ำพริกก็อร่อยน้ำพริกก็อร่อยมาก
คุณนายผู้ใหญ่ แม่ครัวของเราวันนี้